วันนี้เราไปบุกฐานโจรดีกว่า โอเค เราไปบุกฐานโจรกันเลย โอ้โอ้ยโอ้ย เอื้อ จังหวะนี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะ อือฮะ แต่มันติด เอื้อ เดี๋ยวขอชดใช้ก่อน1 ล้านไม่เอาหนีหนีหนี โอเค เราไปบุกฐานโจรกันดีกว่า เห็นช่วงนี้โจรเจ้าฆ่าพวกฮีโร่ เราต้องไปจัดการไอ้โจรในพวกนั้น โจรยังไง เดี๋ยวเราไปที่ฐานโจรกันเลย เจอโจรแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวเราต้องไปฆ่าแล้ว นั่งรถไปเลย ฆ่าสักคนก็พอ เข้าหัวไปดิครับ เข้าหัวไปดิครับ เล่นกันนะ โอ้โห อยู่ดีๆก็ถูกยิงเฉย มันน่าจะโหดมากเลยคนนี้ อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปรอก่อนดิ สาดใครวะ มันใครมันยิงวะ ไอคนนี้แหละ โคตรโกง มันมีโปรด้วยนะครับในเซิร์ฟนี้ มันใช้ RPG รวมมากเลย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่หุ่นยนต์นะเฮ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่โปร มันมีคนหนึ่งเป็นคล้ายๆโปร แต่มันไม่ใช่ โปรแบบโปรโหดๆอ่ะ ไม่ใช่โปรนะครับ วิลเลียน วิลเลียน ปืนอะไรวะเนี่ย ปืนเติมเหรอ โอ้ใช้ปืนเติมสู้กับลูกซองเอาไหมล่ะ ไม่กล้าหรอกครับ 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 กล้าครับ ไม่ใช่ไม่กล้าครับ กล้าครับ กล้าครับ แต่ขอยิงก่อนนะครับ โอ้โห หนีครับ กลัวเหรอ เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย พอง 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 อุ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ยโหดโหดโหดจะแตก จะแตก ต่อไปตั้งหลักแป๊บ ไอ้เหี้ยกูแตก ไอ้สัตว์ แล้วก็ฆ่าไปได้สักคนนะครับ จังหวะนี้เจอโจรแล้วนะครับ แต่มันตายแล้ว โอเค งั้นเราไปเลย ถึงละ เราต้องไปอะไรนี่ เอาปืนอะไรดี sniper เลยเอา เอ๊ะ เดี๋ยวตบโจรอีกสักคนหนึ่งก็พอ ต้องหาโจรดิ แล้วโจรมันต้องอยู่ในขับ พี่ใช่ในขับ ตอนเรากระโดดปุ๊บกดเลข3ยิงหัวเขา ตบโจรสักคนหนึ่งก่อน เราจะมีการตบโจร3 EP นะอันนี้คือ EP แรกการตบโจร เดี๋ยวในขับน่าจะมีแต่ว่ามันขึ้นไป เดี๋ยวนี่ไงโจรโจรโจรไม่ใช่ไม่ใช่ แค่หลอกแค่หลอก งั้นเราไปเอ้ยนี่นั้นใช่ไหมตำรวจเหรอไม่ใช่โจร มันนั่งรถเราทำไมนั่งรถเราทำไม ตำรวจ น่าจะเฝ้าอยู่ เดี๋ยวฉันเข้าไปเลยดีกว่า ดูดิ โอ้โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก ชิบ เกือบปิดไม่มีคนเหรอ เฮ้ยไม่มีคนได้ไงพีระมิดหรอ น่าจะอยู่ฐานโจรส่งเงินกันแล้วมั้ง ในขับไหมอ่ะเอ้ยคาสิโนหรือเปล่า เออดูด้วย น่าจะคาสิโนนะ ว่าไปพีระมิดกันวะ เฮ้ยนี่ไงคาสิโนมีรถใช่เลย น่าจะมีสักโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง ชึบเล็งหัวพ่องไอ้เหี้ยพ่อง56 56โอ้โอ้เจ็บเจ็บใครแม่งยิงอะไรมาวะอุ้ยเช็ดลูกซองเหรอลูกซองเหรอลูกซองเหรอ ลูกซองเหรอลูกซองเหรอ น้องน้องใช้ลูกซองจะสู้พี่เหรอแตกไปครับไม่ต้องอยู่นะครับ ไม่ต้องอยู่นะครับล้อแตกไปครับ อย่าเลย ไม่ต้องสู้หรอกครับไม่ต้องสู้หรอกครับ ขึ้นหัวครับขึ้นหัวขึ้นหัวครับ ขึ้นหัวครับหัวแตกไปครับ ใครอยากให้ผมหนึ่งหนึ่งกับใครก็คอมเมนต์นะนะครับงั้นสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบายครับ